365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 309 ตอนที่ 7 พระบัญญัติประการที่ 7 อย่าลักขโมย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2401 พระบัญญัติประการที่ 7 ห้ามไม่ให้เอาหรือยึดทรัพย์สินของเพื่อนพี่น้องไว้อย่างอยุติธรรม ทั้งยังห้ามทำให้พี่น้องต้องสูญเสียทรัพย์สินของเขาไม่ว่าโดยวิธีใด พระบัญญัติประการนี้ยังสั่งให้รักษาความยุติธรรมและความรักในการจัดการทรัพย์สินของโลกและผลงานของมนุษย์ เพื่อความดีส่วนรวม พระบัญญัติประการนี้ยังเรียกร้องให้เคารพและใช้สิทธิในทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและเคารพสิทธิต่อทรัพย์สินส่วนตัว ชีวิตคริสตชนพยายามจัดทรัพย์สมบัติของโลกนี้มุ่งไปหาพระเจ้าและความรักต่อเพื่อนพี่น้อง จุดหมายสากลและกรรมสิทธิ์ส่วนตัวของทรัพย์สิน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2402 ตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าทรงมอบโลกนี้และทรัพย์สมบัติของโลกนี้ไว้ให้มนุษยชาติจัดการร่วมกันเอาใจใส่ดูแล ใช้แรงงานควบคุมดูแลและได้รับผลประโยชน์จากโลก สิ่งของดีๆจากการเนรมิตสร้างถูกกำหนดไว้สำหรับมนุษยชาติทั้งหมด ถึงกระนั้น พระเจ้าก็ทรงจัดแบ่งแผ่นดินให้แก่มนุษย์เพื่อให้เขามีความมั่นคงของชีวิตที่เสี่ยงต่อความขัดสนและถูกคุกคามจากความรุนแรง การเป็นเจ้าของทรัพย์สินเป็นสิ่งถูกต้องเพื่อประกันอิสรภาพและศักดิ์ศรีของบุคคล เพื่อช่วยแต่ละคนให้สามารถให้ความช่วยเหลือต่อความจำเป็นพื้นฐานของผู้ที่เขามีหน้าที่ต้องดูแล การเป็นเจ้าของทรัพย์สินเช่นนี้ต้องเปิดโอกาสให้มนุษย์ทุกคนแสดงความร่วมมือกันได้ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2403 สิทธิการมีทรัพย์สินส่วนตัวที่หาได้มาหรือได้รับมาอย่างถูกต้องไม่ได้ยกเลิกการที่พระเจ้าประทานแผ่นดินตั้งแต่แรกให้แก่มนุษยชาติเป็นส่วนรวม การที่พระเจ้าประทานทุกสิ่งแก่มวลมนุษย์ยังคงเป็นหลักการพื้นฐาน แม้ว่าการส่งเสริมผลประโยชน์ของมวลมนุษย์เรียกร้องให้เคารพสิทธิที่จะมีทรัพย์สินส่วนตัวและสิทธิที่จะจัดการทรัพย์สินเหล่านั้นได้ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2404 เมื่อมนุษย์ใช้สิ่งของเหล่านี้ เขาต้องคิดว่าสิ่งของภายนอกเหล่านี้ที่เขาเป็นเจ้าของไม่เป็นสมบัติส่วนตัวของตนเท่านั้น แต่ยังเป็นของส่วนรวมด้วย ในความหมายที่ว่าเขาอาจใช้ได้ไม่ใช่สำหรับตนเองเท่านั้น แต่ต้องเป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่นได้ด้วย การเป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างหนึ่งทำให้เจ้าของสิ่งนั้นเป็นผู้จัดการพระญาณเอื้ออาทรเพื่อทำให้ทรัพย์สินนั้นเกิดผลและแบ่งปันผลประโยชน์ของสิ่งนั้นแก่ผู้อื่น โดยเฉพาะแก่ผู้ใกล้ชิดกับตน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2405 ผลผลิตที่เกิดมา ทั้งที่เป็นวัตถุและไม่ใช่วัตถุ เช่น จากทุ่งนาหรือโรงงาน จากความสามารถหรือศิลปะ เรียกร้องให้เจ้าของเอาใจใส่ให้ผลิตผลเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นให้มากที่สุด ผู้ที่มีหรือใช้สิ่งของเหล่านี้ต้องใช้อย่างมัธยัสถ์ โดยสงวนรักษาส่วนที่ดีที่สุดไว้สำหรับแขกแปลกหน้า ผู้เจ็บป่วย หรือคนยากจน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2406 ผู้มีอำนาจทางการเมืองมีสิทธิและหน้าที่ที่จะควบคุมการใช้สิทธิการครอบครองทรัพย์สมบัติให้ถูกต้องโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า